นางเอกวิกหมอชิตเปิดตัวแฟนใหม่เป็นสาวหล่อรุ่นน้อง กลับมาโลกสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับนางเอกวิกหมอชิต โมอมีนาที่ล่าสุดออกมาเปิดตัวแฟนใหม่ หญิงสาวหล่อรุ่นน้องอายุห่างกันเจ็ดปี เริ่มศึกษาดูใจกันมาได้ปีกว่าแล้ว ซึ่งทั้งคู่พบรักในกองละคร โดยอีกฝ่ายเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเข้ามาจีบหลังรู้ว่าตนเลิกกับแฟนเก่าได้สองเดือนค่ะสาวโมยังบอกว่ารักนี้ลงตัวตั้งแต่รู้จักมาไม่เคยทะเลาะกันเลย ค่อนข้างเข้าใจตัวตนกันและกัน และเขาก็เป็นคนดี รักนี้ผ่านด่านแม่แล้ว มีโอกาสได้เจอแม่ แต่ต้องรอดูอีกสเต็ป คือต้องเข้ากับทุกคนในบ้านได้ ส่วนพลอยสาวหล่อแฟนเก่าเลิกกันด้วยดี เรื่องธุรกิจร้านอาหารยังร่วมหุ้นกันอยู่ ทำงานด้วยกันได้ไร้ปัญหายืนยันไม่มีการคบซ้อนหรือ move on ไว เพราะแก่แล้วไม่อยากเสียเวลาเล่นตัว และคนนี้จะเป็นแฟนคนสุดท้าย หากไปไม่รอดอีกก็ไม่อยากคบใครเป็นตัวเป็นตนอีกแล้ว ปีหน้าวางแผนฝากไข่เตรียมพร้อมการมีลูก หากทุกอย่างลงตัวและกฎหมายรองรับอยากอุ้มท้อง โดยใช้น้ำเชื้อของญาติฝั่งแฟนมาผสม ส่วนเรื่องกฎหมายสมรสตนไม่ได้ซีเรียสรวมถึงเรื่องการจดทะเบียนสมรสก็ไม่อยากได้ แต่โฟกัสกับเรื่องลูกเท่านั้น ไม่อยากให้เกิดมาแล้วกฎหมายไม่รองรับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย